กระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการ โดยมีเป้าหมายเพื่อ ยกระดับสาธารณสุขไทย สุขภาพแข็งแรงทุกวัย เศรษฐกิจสุขภาพไทยมั่นคง ผ่านโครงสร้างระบบ 5 ด้าน ดังนี้ 1. ผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวกับการสาธารณสุข ให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคต เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนของระบบสาธารณสุขไทย 2. สร้างระบบข้อมูลสุขภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ใช้ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงข้อมูลอย่างไร้รอยต่อ ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างครอบคลุม ทั่วถึง สร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยทางไซเบอร์ 3. บริหารจัดการระบบใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ยกระดับการให้บริการ ผ่านโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ พัฒนาโรงพยาบาลทุกแห่งให้เป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ Smart Hospital 4. ปฏิรูปกำลังคนด้านสุขภาพ เสริมสร้างระบบสาธารณสุขให้เกิดความมั่นคง ผลิตแพทย์ พยาบาลรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพเข้าสู่ระบบ พร้อมสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ทุกวิชาชีพ 5. การเงินและการคลัง บริหารจัดการงบประมาณสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ซึ่งก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ด้านสุขภาพดังนี้ ยกระดับบริการสาธารณสุขไทยด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทางการแพทย์และเทคโนโลยีสุขภาพขั้นสูง ใช้หุ่นยนต์ทางการแพทย์เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา ช่วยให้บุคลากรการแพทย์ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว สุขภาพแข็งแรงทุกวัย พัฒนาระบบให้บริการสุขภาพของหน่วยบริการปฐมภูมิ จัดการพฤติกรรมสุขภาพ ลดจำนวนผู้ป่วย NCD ผ่านนโยบาย คนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ จัดระบบบริการสุขภาพเพื่อกลุ่มเปราะบางและพื้นที่พิเศษ เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพจิตในผู้ป่วยยาเสพติดและผู้ป่วยจิตเวช เศรษฐกิจสุขภาพไทยมั่นคง ยกระดับการเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์และบริการสุขภาพระดับโลก สร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจสุขภาพ พัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการนวดไทย สมุนไพรไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 1.78 แสนล้านบาท รวมถึงเพิ่มศูนย์วิจัยทางคลินิกในโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป เพื่อเพิ่มรายได้และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้จัดงานประชุมวิชาการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ผลงานวิจัย นวัตกรรมระดับประเทศ ยกระดับศักยภาพของบุคลากรด้านสาธารณสุข ให้พร้อมรับมือความท้าทายด้านสุขภาพในยุคดิจิทัล โดยจัดให้มีการประกวดผลงานวิชาการ 20 สาขากว่า 2,000 เรื่อง รวมถึงรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชาวกระทรวงสาธารณสุข ที่นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้รับการเสนอชื่อและเข้ารับตำแหน่งประธานสภา Global Council แห่ง International Vaccine Institute หรือ IVI ปีพุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ถือเป็นการยอมรับความเป็นผู้นำด้านสาธารณสุขของไทย ในระดับอาเซียนและระดับโลก นอกจากนี้ที่ผ่านมายังได้รับรางวัลที่ทรงคุณค่าอื่นในระดับโลกอีกด้วย กระทรวงสาธารณสุขมุ่งยกระดับและสานต่อนโยบายด้านสุขภาพให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อเป้าหมายสูงสุด คนไทยมีสุขภาพที่ดี ยกระดับการสาธารณสุขไทย สุขภาพแข็งแรงทุกวัย เศรษฐกิจสุขภาพไทยมั่นคง